สวัสดีพี่น้องชาว BCH ทุกท่านค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาแบ่งปัน ตอนแรกคิดหัวข้อว่าจะแบ่งปันอะไรเพราะว่าข้าพเจ้าจดไว้หมดนะคะว่าแบ่งปันอะไรไปบ้างก็ไม่อยากให้ซ้ำแต่วันนี้เดือนนี้เป็นเดือนขอบคุณพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็เลยอยากจะพูดเรื่องของการขอบคุณพระเจ้า เชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลมีนมัสการขอบคุณพระเจ้าไหมคะมีใช่ไหมคะในวันเกิดของโรงพยาบาลเช้านี้เดินเข้ามาในโรงพยาบาลใจหายหมดเลยค่ะ <laughs> ตึกข้างหน้าปิดแล้วทุบแล้วเป็นตึกที่ข้าพเจ้าทำงานมาตั้งแต่ชั้น2ชั้นหลายชั้นแล้วก็พักด้วยอะค่ะก็ใจหายเล็กน้อยแต่ก็รู้ว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับทุกสิ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ทุกสิ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้หัวข้อคือขอบคุณพระเจ้าด้วยใจนะคะในพระวจนะที่ท่านได้อ่านไปนะคะ2โครินธ์บท9ข้อ15พระเจ้าสั่งเลยนะคะว่าจง ขอบคุณพระเจ้าเพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้นที่เหลือจะพรรณนาได้ การขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันจะทำให้เราได้สำนึกนะคะในสิ่งต่างๆ ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเสมอโดยเฉพาะเพื่อนสนิทกับข้าพเจ้าเวลาเราคุยกันเสร็จ เธอ เราต้องขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะ เราทำงานมา30กว่าปี เราได้บ้านได้รถแล้วลูกเราโตเติบโตมา ลูกอะค่ะลูกเราทั้งสองคนที่เพื่อนสนิทนะคะเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะสวัสดีทุกคนแล้วตั้งแต่ยามมาเขาเจอใครเขาจะยกมือไหว้ตลอดตั้งแต่เขาเล็กๆๆจนโตเขาจะผูกพันมากโดยเฉพาะห้องอาหารค่ะเพราะฉะนั้น จะบอกได้ว่าลูกของข้าพเจ้าเวลาซื้ออาหารเนี่ยพิเศษค่ะพิเศษกว่าคนอื่น กับลูกเพื่อนสนิทก็พิเศษค่ะเขาจำได้แล้วว่าเด็กคนนี้มาแบบมอมแมมมอมแมมเลยจาก BCC มา ก็จะได้รับประทานข้าพเจ้าและเพื่อนข้าพเจ้าเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่ให้หลายสิ่งหลายอย่าง ให้ประสบการณ์ชีวิตสำหรับข้าพเจ้าเองให้ประสบการณ์ชีวิตของการเป็นพยาบาลให้ประสบการณ์ชีวิตของการเป็นหัวหน้าให้ประสบการณ์ชีวิตของความเสี่ยงที่เคยทำ ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ข้าพเจ้าแกร่งขึ้นทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นโลกกว้างขึ้นเมื่อข้าพเจ้าได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าข้าพเจ้าก็มีโอกาสที่จะเล่าเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเมื่อเดือนที่แล้วไปประชุมสมัชชาที่เชียงใหม่ มีสตรีผู้นำป่วยข้าพเจ้านี่แหละค่ะไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลแมคคอมิก ก็เป็นถิ่นเดิมแต่ไม่มีคนเดิมอยู่เลยเพราะว่ารุ่นตัวเองเกษียณหมดแล้ว อยู่หนึ่งคืน พอมาประชุมสมัชชาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ก็มีผู้นำสตรีป่วยอีกนะคะป่วยคนละวันนอนคนละคืนข้าพเจ้านี่แหละค่ะมันนอนขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์ที่ ข้าพเจ้าได้รับจากน้องๆแล้วก็ข้าพเจ้าก็ชื่นใจนะคะเพราะทุกคนเนี่ยชมข้าพเจ้าก็หน้าบานเล็กน้อยอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะคะ การขอบคุณเนี่ยเราทำให้เราได้สำนึกค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราในชีวิตของเรานะคะ ในชีวิตท่านมีอะไรมากกว่ากันคะมีความสุขหรือความทุกข์คะ ท่านนับพระพรของพระเจ้าหรือขอแต่พระพรท่านขอบคุณพระเจ้าหรือ ขอพระคุณของพระเจ้า มันก็จะมีสองสิ่งนะคะ ท่านเป็นผู้ชอบให้ หรือท่านเป็นผู้ชอบรับค่ะอันนี้ทุกคนต้องพิจารณาตัวเองนะคะแต่ทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราจงขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าเปรียบเทียบพระคัมภีร์2ข้อซึ่งเป็นข้อที่เราจะใช้บ่อยมากนะคะในเอเฟซัส บทที่5ข้อ20และ1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ18พูดถึงเรื่องขอบพระคุณนะคะ จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ สิ่งสารพัดเสมอนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ในพระนามพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเราและใน1เทสะโลนิกานะคะจงขอบคุณพระเจ้า ทุกกรณี ไม่ว่าจะมีความสุขไม่ว่าจะมีความทุกข์ไม่ว่าจะมีพระพรหรือไม่ได้พระพรไม่ว่าจะ เป็นอะไรก็ตามเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ก็จงขอบคุณพระเจ้านะคะสรุปแล้วพระเจ้าบอกจงค่ะจงขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ข้าพเจ้าเองเนี่ยค่ะ รับใช้พระเจ้าหลังจากทำงานโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแล้วถามว่ามีความสนุกไหมมีสันติสุขมากๆแต่ชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งค่ะชีวิตก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาข้าพเจ้าพบกับความทุกข์ มาก ต้องบอกว่ามากเลยนะคะเรียกว่าสึนามิของชีวิตเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า แต่ท่านเชื่อไหมคะเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าเราวางปัญหาเนี่ยไว้กับพระองค์ขอบคุณที่มันเกิดไม่รู้ว่าผลมันคืออะไรไม่รู้ทำไมมันเกิดอย่างนี้ในชีวิตที่อายุตั้งขนาดนี้แล้วก็ยังเกิดอะไรที่มันรุนแรงกับชีวิต แต่ท่านเชื่อไหมคะเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานร้องทูลพระองค์ สึนามินั้นสงบค่ะ แต่มันไม่ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะตอนนี้มันก็ยังกรุ่นๆอยู่แต่มันสงบทำให้ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าได้อย่างสุดๆเลยต้องบอกว่าสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าใครเชิญไปเทศไม่ว่าใครจะให้ทำอะไรไปหมดเลยค่ะถ้าเวลามันล็อกนะคะ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวถึงพระวจนะของพระเจ้าที่เน้นเรื่องการขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เรานะคะใน1เทสะโลนิกาบท5ข้อ18นะคะที่อ่านไปแล้วเป็นคำสั่งเพราะพระเจ้าบอกว่าจงแล้วก็เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยในฟิลิปปีบท4ข้อ6นะคะอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลขอพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณค่ะแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจค่ะจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าอยู่คริสตจักร 2-3 ย่านเรามีวันขอบคุณพระเจ้าโดยให้ทุกคนเขียนอะไรก็ได้ที่ขอบคุณพระเจ้าคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะมาแปะๆแต่ของเราทำเป็นต้นไม้ค่ะสวยงาม แล้วก็เรามีบทความในแต่ละปีทุกคนที่ ซาบซึ้งก็จะเขียนออกมาเป็นบทความแล้วก็ทำเป็นเล่มค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าที่นี่ทำนะคะคงได้เล่มหนามากๆเลยเพราะโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยมีอะไรให้กับผู้ที่พระองค์ทรงเรียกและเลือกมารับใช้ในโรงพยาบาลนะคะ ในสดุดีบทที่103ข้อ2นะคะ กษัตริย์ดาวิดได้บอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าเพราะเราจะได้ไม่ลืมพระราชกิจของพระองค์ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยสร้างมาตึกประสงค์ บางท่านไม่เคยทำงานที่นั่นแต่ข้าพเจ้าทำงานที่นั่นขึ้นขึ้นลงลง5ชั้นเนี่ย คล่องเลยค่ะ แล้วก็มาตึกบัตเลตึกแวว คือทุกตึกเนี่ยค่ะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่านี่คือพระราชกิจของพระองค์ที่มีพระประสงค์ต่อโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้นำในทุกรุ่นได้แสดงความขอบคุณเมื่อระลึกถึงวันเกิดของโรงพยาบาลนะคะ ก็มาลองมาดูนิดนึงนะคะว่าในพระคัมภีร์ พระเยซูคริสต์ พูดถึงเรื่องการขอบพระคุณว่าอย่างไรนะคะในลูกาบทที่17ข้อ15ถึง19พระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อนท่านก็รู้ว่าคนโรคเรื้อนสมัยก่อนนี่คือโรคติดต่อ ไม่สามารถมีสังคมอะไรได้แต่พระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อน10คน หายทั้ง10คน แต่มีคนเดียวค่ะ ที่กลับมาขอบคุณพระเจ้ามาขอบคุณพระเยซูคริสต์ แล้วไม่ใช่เป็นชาวยิวนะคะเป็นชาวต่างชาติชาวสมาเรียด้วยค่ะ พระเยซูตรัสว่า9คนนั้นอยู่ที่ไหน พระเยซูทรงให้เห็นว่าการขอบคุณพระเจ้ามีความสำคัญค่ะทำให้เราสำนึกแล้วก็เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะกษัตริย์ดาวิดได้ เขียนบทขอบคุณพระเจ้าในสดุดีบทที่103นะคะในข้อ2เนี่ยเพราะอะไรเราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะเราจะ ไม่ลืมพระราชกิจอันมีพระคุณของพระเจ้าในข้อ3เนี่ย เป็นเรื่องของพระเจ้าทรงอภัยค่ะ ท่าน ทุกคนเป็นคนบาปค่ะ แต่เมื่อเชื่อพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะอภัยความผิดบาปของท่านนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อใครทำให้เราโกรธการอภัยเป็นการยากที่สุดเลย แต่ในความรักของพระเจ้าการอภัยทำได้ค่ะ ในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็โกรธ แรง เกลียดนาน แต่เมื่อพระวจนะธรรมของพระเจ้าเข้ามาในใจข้าพเจ้าความใจร้อนของข้าพเจ้าลดลงเยอะลดลงเยอะนะคะ ถามว่าหายหมดไหม ก็ยังไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ <laughs> เวลาใครทำให้โกรธก็มีบ้างแต่สงบเร็วเหลือเกิน สงบได้เร็วมากเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่า ให้สะสมพระวจนะธรรมของพระเจ้าไว้ในใจเพื่อพระเจ้าจะเพื่อเราเนี่ยเพื่อเราจะไม่ทำบาปต่อพระองค์เพราะฉะนั้นเวลาโกรธใครเนี่ย เรานึกถึงเลยค่ะตะวันตกดินอย่าโกรธเลย โกรธได้แต่อย่าทำบาป พระวจนะของพระเจ้าจะสอนในทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้น ในข้อ8พระเจ้าอุดมไปด้วยความรักความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆนี่ก็ใกล้คริสต์มาสนะคะชอบเดือนนี้กับเดือนหน้ามากเลยมันเร็วเร็วเร็วมากเลย เรื่องคริสต์มาสนะคะมีโปรแกรมเยอะมากเลยแต่เราจะเห็นความรักของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อ ทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ข้อ17ในสดุดีบท103เพราะพระเจ้าทรงความชอบธรรมค่ะทั้งหมดเนี้ยค่ะที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อ จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับที่ผู้ที่ไม่เชื่อท่านลองนึกว่าท่าน ได้อะไรบ้างจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแล้วเอ่ยปากขอบคุณพระเจ้าเอ่ยปากอยู่ในใจเลยค่ะ แล้วท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่ถ้าท่านยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงจะขอบคุณพระเจ้าอย่างไรมาเลยค่ะศาสนกิจทุกคนสามารถที่จะอธิบายเป็นเรื่องง่ายสามารถทำได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเมื่อเรารับพระคุณ หรือรับพระพรแล้ว ต้องสำนึกในการรับพระคุณในการรับพระพรถ้าใครทำความดีกับเราเนี่ยเราจะจำนะคะ โอเคก็ยังมีคนที่ทำไม่ดีกับเราแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นลืมได้ค่ะแต่เมื่อเรารับพระคุณของพระเจ้ารับพระพรของพระเจ้าแล้ว จงสำนึกในพระคุณและพระพรที่พระเจ้าให้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่สำนึก คือจงขอบคุณพระเจ้าในทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกกรณีเลยนะคะเพราะฉะนั้นการขอบคุณพระเจ้าทำอย่างไร การขอบคุณพระเจ้าก็ทำด้วยการนมัสการการอธิษฐานการเป็นพยานและการรับใช้ ข้าพเจ้าทำงานโรงพยาบาลกรุงเทพมา39ปีข้าพเจ้าตื่นเช้าที่จะอธิษฐาน เผื่องานเสมอค่ะ แล้วช่วงที่วิกฤตมากก็คือขึ้นเป็นหัวหน้าที่ต้องดูแลลูกน้องเนี่ยค่ะ ตื่นตีสี่ค่ะที่จะอธิษฐานและในเวลานี้ข้าพเจ้าก็ตื่นมาที่จะอธิษฐานเพื่อพันธกิจของพระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้นำและก็ศาสนกิจ อธิษฐานค่ะการอธิษฐานมีความสำคัญมากนะคะทำให้เราสำนึกในพระคุณและเราก็พระองค์ยังแถมนะขอได้ค่ะ ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะวางไว้ให้เราแล้วเพราะฉะนั้นการนมัสการที่ท่านทุกเช้ามาที่จะนมัสการพระเจ้าก็เป็นการขอบคุณพระเจ้านะคะการเป็นพยานสำหรับผู้ที่เชื่อแล้วสามารถที่จะเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้นะคะ แล้วก็การรับใช้พระเจ้าในหน้าที่ต่างๆกัน ทุกหน้าที่สามารถรับใช้พระเจ้าได้หมดนะคะไม่ใช่ต้องออกมาเป็นนักเทศน์ไม่ใช่ต้องออกมาเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาค่ะในทุกครั้งที่ท่านทำงานท่านสามารถรับใช้ได้ ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าออกไปประมาณ 5-6 ปีนะคะยังมีน้องๆค่ะโทรมาพี่แพมขอปรึกษาหน่อย ข้าพเจ้าบอกว่าปรึกษาได้นะแต่พี่ให้คำแนะนำไม่ได้แต่ท่านเชื่อไหมคะพอเขาปรึกษาข้าพเจ้าใช้พระวจนะคุยกับเขา จบได้ด้วยดีค่ะเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าการทำงานทุกอย่าง มีปัญหา แต่การปัญหาทุกอย่างแก้ได้โดยการทรงนำของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นอยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะจะสุขหรือทุกข์จะเหนื่อยหรืออ่อนล้าจะมั่งมีหรือว่ามีหนี้สินจะมีคนรักหรือมีคนเกลียดชังจะมีเจ้านายที่น่ารักหรือเจ้านายที่ดุดุ จะมีอะไรก็ตามในชีวิตจงขอบคุณพระเจ้า ทุกกรณีนะคะ ข้าพเจ้าก็อยากขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะในประสบการณ์การทำงานทั้งหมดทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ ขึ้นแบ่งปันหรือเทศนาเนี่ยมีประสบการณ์ในหลายอย่างที่บางคนไม่มีข้าพเจ้าขอบคุณในพันธกิจของการรับใช้นะคะเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าแบ่งปันที่เทศนาที่คริสตจักร2-3ย่านวันนี้เทศนา ที่นี่มีคนบอกว่าพี่แพมไม่หมดแรงเหรออ๋อไม่หมดถ้าเรื่องของพระเจ้าแล้วพี่มีพลัง ขอบคุณสำหรับเพื่อนสนิทนะคะ ที่พระเจ้าประทานให้ปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วเขาเองเมื่อมีปัญหาเขาจะวิ่งมา พี่แพมไอ้แพมอธิษฐานให้ฉันหน่อยขอบคุณสำหรับสุขภาพ ที่พระเจ้าประทานให้นะคะ มีสวัสดิการที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย บอกได้เลยว่าป่วยน้อยมากค่ะ ป่วยน้อยมากใช้สวัสดิการน้อยมากนะคะเพราะพระเจ้าดูแลค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในพระพรที่พระเจ้าให้ทุกๆวัน โดยเฉพาะการได้มีโอกาสมาแบ่งปันในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งในชีวิตของข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่พระเจ้าดูแลชีวิตขอร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงสอนให้เรา ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีขอทรงเมตตาที่ทุกคนจะสำนึกในพระคุณกล่าวขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกท่าน ที่จะได้รับการทรงนำในการทำงานที่จะได้รับการทรงนำในการบริการที่จะรับการทรงนำให้ผู้ป่วยได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ผ่านมือทั้งสองผ่านการทีมงานที่จะร่วมกันให้บริการในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนขอบคุณสำหรับการที่จะมีการสร้างตึกพระองค์เจ้าค่ะขอแผนงานทุกอย่างได้รับการทรงนำจากพระองค์ มอบสมาชิก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกท่านไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานทูลขอโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกลงดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี